สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับ ช่วงเช้าอีกจักรอบหนึ่งกันครับผม ตอนนี้แสบตาหลายครับ พี่น้องอาจสิสงสัยว่าไดมอนด์อยู่ไส ตอนนี้มาฮอดหน้างานแล้วครับผมพี่น้อง โอ้ มาฮอดหน้างานแล้วครับ จวดอย่างเดียว จวดมาแต่ศรีสะเกษ เพชรบ้านแพง มื้อนี้เราเล่นอยู่ตาลสุมครับ ขออนุญาตใส่หมวกก่อน มันร้อน มันอ้าว สิพาพี่น้องมาชมบรรยากาศ มื้อนี้มาก่อนหมู่พี่น้อง มาฮอดก่อนหมู่เลยเป็นใด สุดยอดบ่ โอ้ย มาฮอดหน้างานก่อนหมู่ เป็นหยังว่าติ เป็นหยังคือมา พาพี่น้องมาเซอร์เวย์หน้างานก่อน เพราะว่าหาที่พักทันได้ได้ครับ หาที่พักทันได้ จักสิไปนอนไส ถ้าสิบ่นอนในตัวอำเภอก็สิบ่มาหานอนแถวนี้ติ พู้นน่ะ เดี๋ยวเอาเป็นว่าคลิปนี้ครับผม ฝากพี่น้องกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม ก่อนสิรับชมคลิปนี้ครับผม หรือว่าพี่น้องย่างเบิ่งสถานที่ว่ามื้อนี้มันเป็นตาเล่นจั่งใด เป็นตาวางแบบแปลนจั่งใด พี่น้องครับ เราไปชมกันเลยครับพี่น้องครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ ฮอดแล้ว มาฮอดจอดถึงหน้างานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหน้าประตูก่อน เผื่อผู้ใดสิมายามแลง เผื่อผู้ใดสิมาแลงนี่จั่งเบิ่งแบบง่ายๆ เบิ่งง่ายๆเลย โอ้ นี่ครับผม ปักมา โพธิ์เจริญ โพธิ์เจริญตาลสุมนี่ล่ะ นี่ล่ะครับผม พู้นน่ะป้ายสาวน้อย โอ้ ตะโถ ตะโถ โอ้ ผู้ใดนี่ ปะโถ โอ้ย ได้ขึ้นรูปใหญ่นำเพิ่นอยู่ ป๊าด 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 สะออนหลาย โอ้ นี่ล่ะครับพี่น้องครับ มาเด้อ มื้อแลง มื้อแลงมาครับ มาครับ อยู่ตาลสุม อุบลราชธานี ช่วงนี้เพิ่นก็สิเฮ็ดงานอยู่บ่ครับ บ่มั่นใจคือกัน แต่ว่า โอ้ เดินดีครับผม เป็นเดินปูน เป็นเดินปูนอย่างดีเลยครับพี่น้องครับ เดินปูนอย่างดีแล้วครับ สถานที่นี่ค่อนข้างกว้าง ค่อนข้างกว้างเลย แต่ว่ามันบ่ทันได้ฮอดเวลาเราเนาะ อันนี้เวลาเพิ่นเฮ็ดงานอยู่เนาะ <laughs> เพิ่นก็สิงงเนาะ โอ้ย ผู้ใดมาย่างถือคลิปกล้องถ่ายน้อเนาะ <laughs> ขออนุญาตถ่ายคลิปไปเด้อครับผม พาพี่น้องมาชมบรรยากาศหน้างานก่อน ถ้าพี่น้องอยากเห็น เผื่อผู้ใดอยู่ใกล้อยากมาจั่งซี้ ได้เบิ่งก่อน มาเบิ่งแต่เช้าเลย ป๊าด พี่น้อง พื้นที่กว้างแรง ตอนนี้ก็สิมีพ่อค้าแม่ค้า พ่อขายมาตั้งร้านครับผม มาจับจองพื้นที่ จับจองพื้นที่ขายของมื้อแลง ป๊าด มันกว้างตัวนี้แหม บรรจุคนได้หลาย นี่ล่ะ โอ้ ทีมงานเพิ่นก็ติดไฟ ติดไฟเอิ้นคน ไฟเอิ้นคนครับ นี่ล่ะ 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 สุดยอดแล้วครับผม เดิ่นกว้างหลายครับ ที่สำคัญเป็นเดิ่นปูนครับพี่น้องครับ เป็นเดิ่นปูน บ่ต้องย้านจื้น บ่ต้องย้านเปียก บ่ต้องย้านมื่นล้ม หรือว่าขี้ตมกระเด็น เพราะมันเป็นปูนครับผม โอ้ สถานที่ถือว่าเยี่ยมสุดๆ เลยครับ อยากได้พื้นที่จั่งซี้จัก 10 งานต่อเดือนเนาะ <laughs> ได้ซุงานจั่งซี้มันก็สิเยี่ยมเลยเดะ โอ้ ห่าลางมื้อไปพ้อแบบว่า อั่น หม้องที่มันจื้นอยู่แล้วแหมครับ ไปพ้อหม้องที่มันจื้น หม้องที่มันฝนตกอยู่แล้วนี่ โอ้ย สถานที่นี่คือเละคักเดะ ห่าลางมื้อไปพ้อแบบมื้อโชคบ่ดีปานใด แต่ว่า อั่น ช่วงตอนทำการแสดงนี่ฝนบ่ตกเดะครับ มันตกก่อนหน้านั้นแหม ซั้นพื้นมันจื้น มันอันนี้ ได้จั่งซี้นี่ โอ้ย ได้ซุงานนี่ มี 100 กว่างาน 200 งาน ได้จั่งซี้ซุมื้อนี่ดีเลย คนเป็นตาหลาย เป็นตามาเต้นกัน นี่ล่ะครับ โอ้ มื้อนี้โชคดีแท้ ได้คลิปก่อนหมู่ <laughs> ได้คลิปก่อนหมู่เลย โอ้ มาฮอดงานก่อนหมู่ นี่ล่ะครับพี่น้องครับ โพธิ์เจริญตาลสุมนะครับ อุบลราชธานี เออ จอดรถขวางเพิ่นบ่นั่นน่ะ โอ้ เพิ่นก็เฮ็ดงานเนาะ อันเราก็มาโอนอัวสถานที่เพิ่น <laughs> สุดยอด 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 อ้ายเฮ็ดงานอยู่ตอนนี้ก็มื้อแลงมาพ้อกันครับ <laughs> ป๊าด ต้องบอกว่าโรงสีนี่ใหญ่อีหลีนะครับ โรงสีนี่ โอ้ เป็นเจ้าของนี่เพิ่นสุดยอด ใหญ่แบบใหญ่แรง พู้นน่ะ มีฮอดปล่องเข้าไปทางพู้นอีก ป๊าด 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 มื้อนี้บรรยากาศดีพร้อมครับ มาย่างเซอร์เวย์เบิ่งสถานที่ทำการแสดงในค่ำคืนนี้ โดดงานมาไกล แต่ว่าก็สู้คือเก่าครับผม นะ พาพี่น้องมาเบิ่งสถานที่คร่าวๆ ก่อน แล้วเราก็จะไปหาที่พักครับผม หาที่พัก กินข้าว อาบน้ำนอน พ้อกันมื้อแลงครับผม ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวก็ร้อน เดี๋ยวก็หนาว เดี๋ยวก็ฝน ให้พี่น้องดูแลสุขภาพเด้อ พี่น้องทางบ้าน ดูแลสุขภาพ ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง อยู่ดีมีฮี สุขภาพแข็งแรงกันสู่ทุกคนครับ ครับ มาถืกหม่องบ่ล่ะ มาถืกเดิ่นเพิ่นบ่ล่ะ เป็นหยังคือเงียบแท้ แปลกเด้ มื้อนี้ฝนสิบ่นำบ่ซั่นติ ฝนสิบ่ฮำบ่ซั่นติ ละม่อนมาผู้แรกนี่แหม เออ แม่นบ่พี่น้อง แม่นบ่ครับ ฝนสิบ่นำงานเฮาซั่นติมื้อนี้ ไดมอนด์มาถ่ายคลิป มาฮอดงานผู้แรกนี่ มาถ่ายคลิป เปิดคลิปก่อนหมู่เลยนี่ โอ้ย ถือเป็นปรากฏการณ์ใหม่เลยเด้ ปรากฏการณ์ใหม่เลยที่เห็นไดมอนด์ถ่ายคลิปบรรยากาศงานก่อนหมู่ มันก็เป็นสีเหงาๆ อยู่เด้ มาย่างเว้าอยู่ผู้เดียว ซุมหมู่อ้ายก็บ่ทันได้มา เขาเจ้าก็มาบ่ทันเนาะ ทางนี้สายจวดอย่างเดียวครับ <laughs> ทางนี้สายจวดอย่างเดียว หาพักผ่อนครับพี่น้องครับ บรรยากาศหน้างานตอนนี้ ผมขออนุญาตใส่หมวกใส่คลุมไว้ เพราะว่าแดดมันร้อน แดดมันร้อนหลาย บรรยากาศดีครับ ขอให้มื้อแลงฝนจะตกก็พอ อยากให้พี่น้องมาให้กำลังใจกันหลายๆ ครับผม ฝากพี่น้องที่รับชมคลิปนี้ครับผม ฝากติดตามช่องไดมอนด์นำ หรือว่าฝากติดตามคิวงานทีมงานสาวน้อยนำครับผม ว่าผู้ใดอยู่ใกล้สถานที่ใด หรือว่าใกล้หม่องใดก็ไปให้กำลังใจกันอยู่หม่องหั้นครับผม แล้วก็ โอ้ แต่ว่าสาวน้อยนี่ศรีสะเกษหลายครับผม แล้วก็กรุงเทพฯ ก็หลายคือกัน กรุงเทพฯ นี่ลงซุเดือนเลย ห่าลางเดือนนี่ลงสองเทื่อพุ้น <laughs> กรุงเทพฯ เฮาสุดยอดเลยครับ พี่น้องทาง กทม. ก็หลาย หรือว่าผู้ใดบ่สะดวกก็ให้กำลังใจกันทางออนไลน์ โอ้ย หลายอีหลีครับ ดีใจหลายๆ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอิหยังหลายครับพี่น้องครับ ก็สิพาพี่น้องมาชมบรรยากาศหน้างานซื่อๆ ว่าสถานที่หม่องนี้เป็นจั่งซี้ แล้วก็เหมาะสำหรับทำการแสดงในค่ำคืนนี้บ่ แล้วก็เหมาะที่พี่น้องสิมาเต้นหน้าฮ้าน ม่วนกันหน้าฮ้านบ่ ก็บ่มีหยังหลายครับ สิไปหาเตรียมตัวพักผ่อนก่อน เดี๋ยวผู้ใดนำมาก็จั่งมาถ่าย แต่ว่าไดมอนด์มาฮอดก่อนหมู่แล้ว ตอนนี้สบายใจแล้วครับผม สำหรับคลิปนี้ไดมอนด์สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อน ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคือเก่าคือเดิมครับผม แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ